ทำไมถึงต้องมีเรื่องเครื่องชงกาแฟอยู่ฝั่งขวามือคุณเล่าสิ
จริงๆก็เลย
โชว์เพื่อความสวยงามค่ะ
ค่ะ
หันหน้าเข้าตัวร้านขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำฝั่งขวาเนี่ยเป็นธาตุไฟคือเรื่องราวของความร้อนโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นธุรกิจกาแฟเนี่ยเราจะให้ทุกคนพยายามจะวางในส่วนของฝั่งความร้อนอยู่ฝั่งขวามือแล้วคุณวางเป๊ะหมด
สายธาตุน้ำ เป๊ะ อืม
แล้วฝั่งขวาเป็นเครื่องชงความร้อนฝั่งซ้ายต้องเป็นการเงินการเงินในกรณีโต๊ะแคชเชียร์ฝั่งขวามือเนี่ยถ้าเกิดเป็นร้านธุรกิจกาแฟเป็นเครื่องชงคือความร้อนซ้ายกระเถิบไปคนเป็นการเงิน
น้ำ อ้าวงั้นเป๊ะเลย
อันนี้ เป๊ะเลยอันนี้คือเขาเลิศมากต้องถือว่าใช้ได้เลย
อ่ะแล้วซ้ายเขาไม่มีน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาเติมเขาเพราะเขาเองเนี่ยขาดเรื่องน้ำคุณขาเขาขาดเรื่องน้ำนะแล้วคุณขาคุณลองสังเกตดูนะ
อ๋อโอเค อะไร อะไรฮะ
เออฉันชอบฉันชอบเขาอะไรอะไรแสดงว่าเริ่มเบื่อแล้วเขาเริ่มเบื่อจุด
ไม่ใช่ไม่เบื่อกำลังสนุกอยู่
อันดับแรกคุณขาตรงช่องประตูเนี่ยต้องมีไฟสามดวง
อ่ะแต่เขามีสี่
อันนี้เลิศมาก มีสาม สี่ หนึ่ง สอง สามนับด้านหลังเราไม่นับคุณขาช่องประตูฮัลโหลฮัลโหล
ต้องอยู่ตรง
ฮัลโหล ช่องประตู ช่องประตูตรงนี้สามดวงนี้อ่ะ
อ๋อเราดูแค่บริเวณประตู
เขามีความรู้สึกนี่นี่คือปากซับปากซับไฟหน้าร้านตรงบริเวณตรงเคาน์เตอร์ต้องมีสามดวง
อ่ะ ครบ แล้วในเมื่อที่ทำถูกขนาดนี้ลูกค้าเป็นยังไงครับตอนนี้
ลูกค้าก็ดีค่ะ
อ่าก็
แต่ว่าอยากได้เพิ่มขึ้นค่ะ ก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วย
อยากได้เพิ่ม คุณไม่รู้จักพอ
โลภ โลภเขาโลภ
ไม่แต่ก็ไม่รู้ว่าทำถูกต้องไหมด้วยค่ะ
ก็ถูกแล้วไง
เธอฉันถามนี่สิวันละล้านสองนี่ไม่พอ
สาธุ
คุณคะ
ขอหุ้นด้วยดิ
เขาวันละล้านสองนะเธอ
ถ้างั้นหนูเอาด้วยค่ะ
สรุปคือร้านคือโอเคแต่อยากได้เพิ่ม
ค่ะ
ใช
อาจารย์ว่ามา
่
ยินดีค่ะอาปูอีคิวซัง